สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นะคะ เป็นวันลอยกระทง ปิ่นจะพามาเช็คอินที่ Pullman Phuket Panwa Beach Resort นะคะ นี่ค่ะ คือล็อบบี้ของเขา เพื่อนๆว่าสวยไหม นี่ค่ะ บริเวณ ถัดจากล็อบบี้มานิดนึง โอ้อ่ามากไหมคะเพื่อนๆดูสิ โอ้โห แต่ไม่ค่อยมีคนเลยเนาะ นี่ค่ะ วันลอยกระทง 2565 เขามีกระทงยักษ์ใหญ่มาต้อนรับเราเลย นี่ค่ะ บริเวณนั่งรอ มีน้องหมี น้องช้าง มานั่งรอต้อนรับเรา ไปค่ะ เราเดินไปห้องพักของเรากัน เดินตามเพื่อนๆปิ่นไปเลย นี่ ยังอีกไกลค่ะ เดินต่อไป เดินต่อไป ใช่ซอยนี้ไหม ไม่ใช่ ไปค่ะ เดินไปเลย นี่ ห้องพักของเรามาแล้ว 8029 ปิ่นมาที่หลังเพื่อน ใช่หรือเปล่าให้ทาย ใช่แล้วจ้าเอ๋ <laughs> เข้าไปเลยค่ะ น้องเอ๋มาเปิดประตูให้เลย เพื่อนๆเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องแบบนี้ค่ะ นี่ ดูตามปิ่นเลยนะ ห้องนอนอยู่ไหนเอ่ย โต๊ะทำงาน ปิ่นนึกว่าเลี้ยวขวาไปปุ๊บจะเป็นห้องนอน แต่เพื่อนรู้ไหมว่าคืออะไร ห้องน้ำค่ะ อ้าว ไม่ใช่ ปิ่นนึกว่าเลี้ยวขวาปุ๊บเป็นห้องนอน ไม่ใช่ค่ะทุกคน เป็นห้องน้ำ ทุกคนมาดูกับปิ่นแล้ว ดูสิ ห้องน้ำอะไรมันจะโอ่อ่าขนาดนี้คะทุกคนใหญ่กว่าห้องนอนเยอะเลย ทุกคนดูสิ ที่นี่คือห้องน้ำ ดูสิคะ ผิดคาดไหม นึกว่าเลี้ยวไปปุ๊บจะเป็นห้องนอน แล้วห้องนอนอยู่ไหนอะคะ เดินออกจากห้องน้ำมาหาห้องนอนเร็วๆ เขานอนกันตรงไหน มาค่ะ เดินมาเร็วๆ เดินมาเร็วๆ เป็นไงคะ เจออะไร <laughs> นี่ไง เตียงนอนอยู่ตรงนี้ นิดเดียวเอง เล็กกว่าห้องน้ำเยอะมากๆ เรานอนกันตรงนี้ค่ะทุกคน นอนดูวิว เห็นไหม เพื่อนๆปิ่นออกไปสำรวจ ข้างนอกมากันอ่ะเดินมาเลยค่ะเดินมาเลย ตรงนี้คืออะไร <laughs> ตรงนู้นร้อนมากเลยเห็นไหมเพื่อนๆ เพื่อนปิ่นเดินมาเหงื่อเต็มตัวเลย ตรงนี้ก็มีที่นอนเล่นนะคะ ปิ่นยังติดใจห้องน้ำอยู่นะทุกคน แต่เรามาสำรวจตู้เสื้อผ้าก่อนว่ามีอะไรให้เราบ้าง นี่ค่ะ เปิดลิ้นชักให้ดูมีเตารีด ไปค่ะ ไปดูห้องน้ำกันอีกรอบเร็วๆ ปิ่นบอกเพื่อนบอกเร็วๆเร็วๆมาดูห้องน้ำกันเร็ว ห้องน้ำอะไรมันจะโอ่อ่าขนาดนี้ มาสำรวจกันเร็ว ไปให้เพื่อนปิ่นสำรวจกันค่ะ นู่นเปิดเลย2อันคืออะไร2อันคืออะไร ปิ่นตื่นเต้นใหญ่เลยบอกทุกคนมาดูห้องน้ำเร็วๆ นี่ค่ะ มาดูห้องน้ำก่อน มันหรูหรามากเลยทุกคน มันใหญ่กว่าห้องนอนปิ่นตื่นเต้นตรงนี้แหละ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม แยกเลยซ้ายขวา มีครบ เห็นไหมคะ หรือว่าจะอ่างอาบน้ำรวมก็ได้ตรงกลางมารวมกัน หรือจะอาบในห้องก็ได้ ไปดูกัน ไปดูกัน ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นอะไร นี่ใครสะดวกอาบตรงนี้ก็อาบตรงนี้นะคะ อาบได้ไม่ได้ว่าอะไร แล้วฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งซ้ายมือปิ่น โอเค เป็นห้องน้ำ ที่ปิ่นชอบก็คือตัวนี้ค่ะทุกคน มีให้ทุกอย่างเลยอะ ทุกคนดูค่ะ มีอะไรบ้าง มีดโกนหนวด มีอะไรอีก เยอะแยะไปหมดเลย แปรงสีฟันยาสีฟัน มีอะไร มีอะไร ดูสิ มีหวีด้วย มีคัตเติ้ลบัด มาดูเตียงนอนอีกรอบนึง <laughs> สงสารจังนอนกันแค่ตรงนี้เอง ห้องน้ำฮารูฮาลามากเลย นี่ค่ะ สำรวจห้องอีกรอบนึง เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ ขวามือกลายเป็นห้องน้ำ ซ้ายมือกลายเป็นเตียงนอนค่ะทุกคน เห็นไหม ผิดคาด เดี๋ยวเรามาเล่นกาแฟกัน กาแฟมีอะไรให้เราบ้าง นี่ ตื่นเต้นที่สุดเลยปิ่น เอสเปรสโซ่ ลองกันค่ะ ลองกัน เราเรียกเพื่อนๆมาระดมช่วยกัน มาเทสกาแฟกันค่ะ แก้วเล็กแก้วใหญ่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ปิ่นเป็นคอกาแฟค่ะ นี่แก้วปิ่นเอง น่ารักจุ๋มจิ๋ม <laughs> น่ารักมาก จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม อ่ะ สำรวจข้างล่างค่ะ มีอะไรดูตู้เย็นสิ ตู้เย็นมีอะไร เปิดตู้เย็นค่ะ มีน้ำเย็น2ขวดแค่นั้นเอง ไปดูข้างนอกดีกว่าค่ะทุกคน นี่ปิ่นเจอยากันยุง น่ารักจังเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวปิ่นจะพาเดินไปดูข้างนอก เราไปกันแป๊บเดียวพอนะ มันร้อนมากเลย เพื่อนๆดูดิ ดูแสงแดด ดูแสงแดดค่ะ ข้างนอก เดี๋ยวปิ่นพาดูตรงนี้ก่อน พาดูตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ เป็นสระส่วนตัวของเรา เราก็มองย้อนกลับไปในห้องนอนนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ไปค่ะ ไปตามทางเดิน ไปแล้วเราจะเจออะไร เดินไปค่ะทุกคน เดินไป นี่ออกมาปุ๊บ เราก็จะเจอ อะไรเอ่ย นอนอาบแดดกันค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นวิวแบบนี้นะ อันนี้ก็ของเราค่ะ เพราะอยู่หน้าห้องพักเรา เขาจะตั้งหน้าห้องพักใครห้องพักมัน เดี๋ยวเดินมาดูตรงนี้ย้อนกลับไปเนาะ เนี่ยค่ะ ห้องพักของใครของมัน เขาจะเตรียมไว้ให้คู่หนึ่ง นี่ย้อนกลับไป ดูต้นมะพร้าวสวยจังเลย ดูต้นมะพร้าวเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูข้างล่างแป๊บนึง แต่ปิ่นไม่ลงไปนะทุกคน ยืนดูอยู่ที่บันไดก็พอเนาะ นี่ค่ะ บันไดลงไป เรายืนดูแค่ตรงนี้แหละ แดดมันร้อนแล้วมันก็ไม่มีใครด้วย ทุกคนดูวิวค่ะ วิวมันก็จะเป็นแบบนี้ ดูเงาต้นมะพร้าว สวยจังเลยเนาะทุกคนเนาะ วิวข้างล่างมันเป็นเงาของต้นมะพร้าวค่ะเนี่ย ดูเป็นศิลปะไปเลยอะ่ะ สวยดี นี่ค่ะ วิว น้ำลงไปเยอะแล้ว โอ้ สวย สวยตรงต้นมะพร้าวนะ อ่ะ ขากลับเข้ามาค่ะ กลับเข้ามาห้องเรา ข้างนอกไม่มีอะไรมาก นี่ค่ะ ขากลับเข้ามาก็จะเจอสระว่ายน้ำขนาดจิ๋ว แล้วก็จะเป็นต้นไม้ร่มรื่น นี่ ลองดู ลองดู เปิดให้เพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวเรามานอนนวดกันค่ะ นี่ค่ะ แดดยังมาหน่อยครึ่งหนึ่งเนาะ ดูฟินไหม ทุกคนดูก่อนว่าฟินไหม เวลาเราอยู่ตรงนี้เขาก็จะมีต้นไม้บังให้เราค่ะทุกคน
Have fun, enjoy your stay.
มาดูสระส่วนกลางกันค่ะเพื่อนๆ นี่สระส่วนกลาง บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้ปิ่นไม่ได้ลงว่ายน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าต้องรีบไปทานข้าว นัดเพื่อนไว้ค่ะ นี่บรรยากาศ ยาวไปถึงนู่นค่ะ สระว่ายน้ำยาวไปถึงนู่นเลย เราได้แค่มาดู เราไม่ได้มาเล่น เสียดายจังเลยค่ะ ถ้าได้ว่ายน่าจะฟินน่าดูเลยเนาะ สระเขายาวมากเลย นี่กิจกรรมมีอะไรบ้าง นี่ค่ะบรรยากาศ ยังละสายตาจากสระว่ายน้ำไม่ได้ปิ่นอยากว่ายน้ำมาก นี่ค่ะกิจกรรมวันลอยกระทง เสียดายมากเราไม่ได้ร่วมกิจกรรมที่นี่บังเอิญเรามีนัดที่อื่นนะคะ เพื่อนๆ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ